Pink eye Red eye Black eye ต่างกันยังไง มาดูอันแรกกันเลย หลายๆ คนเนี่ยก็จะคุ้นชินแหละว่า เอ๊ะ ไอ้พวก Pink eye Red eye เนี่ยน่าจะแปลว่าโรคตาแดงไหม อ่ะ ใช่ แต่เคยรู้ไหมโรคตาแดงนะคะ ที่เกิดจากแบบเยื่อบุตาอักเสบเนี่ย หรือเป็นการติดเชื้อที่มาจากเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้ออะไรต่างๆ เนี่ย หรือเชื้อรานะคะ เราไม่ได้เรียกว่า Red eye นะ เราเรียกว่า Pink eye ส่วน Red eye เนี่ยที่แปลตรงตัวว่าตาแดงเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยจะหมายถึงภาวะตาแดงที่เกิดจากหลายสาเหตุค่ะ เช่น ตาแดงที่เกิดจากการขยายตัวของหลอดเลือด จะไม่ใช่เรื่องของการติดเชื้อไม่เหมือน Pink eye นะ แล้วก็ตาแดงที่เกิดจากการระคายเคืองจากฝุ่นละออง ควันหรือไอระเหย หรือสารคลอรีนอะไรต่างๆ แล้วก็โรคตาแห้ง ที่บางทีอาจจะเกิดจากการใส่คอนแทคเลนส์นานๆ หรือการดูจอนานๆ หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดจากภูมิแพ้ก็ได้ค่ะ ส่วน Red eye นะคะมีอีกหนึ่งความหมายค่ะ ก็คือเหมือน flight เที่ยวบินกลางคืนที่แบบว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยตาแดง เห็นไหมคะ Red eye มีได้หลายความหมายเลยนะคะ ส่วน Black eye ไม่ได้แปลว่าตาดำนะ Black eye เนี่ยแปลว่าตาเขียวที่อาจจะเกิดจากการฟกช้ำหรืออาจจะไปต่อยใครมาหรือเดินชนอะไรแล้วตาเขียวตาปูด ดังนั้นแยกความแตกต่างให้ดีนะครูเจี๊ยบทวนให้ฟังอีกครั้งค่ะ ตาแดงที่เกิดจากโรคเยื่อบุตาอักเสบเนี่ยให้เรียกว่า Pink eye ส่วน Red eye เนี่ยจะหมายถึงตาแดงที่เกิดจากอาการอย่างอื่นนะคะ เช่นอาการภูมิแพ้หรืออะไรต่างๆ หรือเที่ยวบินที่เป็น flight กลางคืนก็ได้ ส่วน Black eye คือตาช้ำตาเขียวนั่นเองค่ะ